อาหารหลัก 5 หมู่ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ กินผักน้อย โปรตีนต่ำ นำภัยสู่สุขภาพได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนคงจะเคยท่องกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่เนี่ยมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุ วิตามิน และไขมัน แล้วเคยสังเกตไหมคะว่า ในแต่ละมื้ออาหารนั้นเนี่ยเราได้รับสัดส่วนของสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยในปริมาณเหมาะสมและครบถ้วนหรือไม่ เพราะไม่ว่าจะกินมากไปหรือน้อยไปก็มีผลกระทบต่อสุขภาพได้ สภาพสังคมที่เร่งรีบก็ทำให้หลายๆคนต้องรีบเร่ง จึงละเลยคุณค่าทางโภชนาการที่เราควรจะได้รับในแต่ละวัน อาหารปรุงสำเร็จเนี่ยจึงมักจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องนึกถึงเป็นตัวเลือกแรกๆในแต่ละมื้อเลย อาหารปรุงสำเร็จนี้ไม่ได้เป็นแค่เราเลือกซื้อเลือกหามาเพื่อจะรับประทานเองเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวช่วยอำนวยความสะดวกในการใส่บาตรอีกด้วย ยิ่งในปัจจุบันมีการจัดชุดอาหารใส่บาตรไว้ให้เรียบร้อย ของข้าวของหวาน เรียกได้ว่าเป็นบุญสำเร็จรูปที่หาซื้อได้ง่ายตามเส้นทางบิณฑบาตของพระสงฆ์เลยทีเดียวค่ะ โครงการสงฆ์ไทยไกลโรคได้มีการประเมินคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร โดยสุ่มตรวจอาหารที่จำหน่ายใส่บาตรในบริเวณพื้นที่หนึ่งในกรุงเทพมหานคร ผลการศึกษาพบว่าอาหารที่จัดจำหน่ายใส่บาตรนั้น มีสัดส่วนของสารอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตพวกข้าวและแป้งต่างๆปริมาณสูง ในขณะที่สัดส่วนของโปรตีนพวกเนื้อสัตว์ไข่นมและถั่วรวมทั้งพวกผักก็ค่อนข้างต่ำ ตัวอย่างอาหารใน1ชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยข้าวกับข้าว1อย่างและก็ขนมอีก1อย่างและน้ำปานะซึ่งมีทั้งที่เป็นน้ำเปล่านมเปรี้ยวน้ำผลไม้กล่องหรือเครื่องดื่มชนิดต่างๆตามรูปแบบชุดอาหารและชนิดราคา โดยข้าวที่นำมาจัดจำหน่ายเพื่อใส่บาตรนั้นน่ะ ส่วนใหญ่เป็นข้าวขาวมากกว่าข้าวกล้อง ข้อมูลจากการสำรวจของสงฆ์ไทยไกลโรคพบว่าปริมาณพลังงานเฉลี่ยของอาหารชุดใส่บาตรที่ยังไม่นับรวมพลังงานจากเครื่องดื่มอยู่ที่ประมาณ 570 กิโลแคลอรี่ต่อมื้อ และแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตสูงถึง 68% โปรตีนต่ำเพียง 12% และไขมันอีก 20% จะเห็นได้ว่ามีสัดส่วนของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่สูงคือแป้งและน้ำตาลเยอะแต่โปรตีนนั้นต่ำค่ะ ความต้องการโปรตีนของผู้ชายไทยส่วนใหญ่อยู่ที่ 60 กรัมต่อวันแต่พระสงฆ์ที่ฉัน 2 มื้อเนี่ยประมาณว่าได้รับโปรตีนเพียงแค่ 36 กรัมต่อวันเท่านั้นส่วนคาร์โบไฮเดรตที่ได้รับเนี่ยจะอยู่ที่ 190 กรัม ซึ่งใกล้เคียงกับที่ผู้ชายไทยที่มีน้ำหนัก 60 กิโลกรัมควรได้รับ อย่าลืมนะคะว่า ข้อมูลพลังงานและสัดส่วนของอาหารที่ได้กล่าวมานั้นเนี่ย ยังไม่รวมเครื่องดื่มที่พระสงฆ์ได้รับอีกในแต่ละวัน ดังนั้นหากพระสงฆ์มีการฉันน้ำปานะ หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงร่วมด้วยในแต่ละวัน ปริมาณน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายก็จะมากเกินไปอีกค่ะ เจ้าคาร์โบไฮเดรต ซึ่งมีทั้งแป้งมีน้ำตาลเนี่ยในจำนวนที่มันมากเกินกว่าที่ร่างกายเราควรจะได้รับในแต่ละวันนั้นเนี่ย จะไม่หายไปไหนนะคะ แต่จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันมาเกาะอยู่ที่พุงแทรกอยู่ในตับ รวมทั้งจะนำไปสู่โรคอ้วน โรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง รวมถึงโรคไตและโรคหัวใจอีกด้วยค่ะ ผักและโปรตีนเป็นปัจจัยสำคัญของอาหารหลัก 5 หมู่ ควรบริโภคให้ครบและได้สัดส่วนที่เหมาะกับร่างกาย ทุกมื้ออาหารควรได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ไข่ นม หรือเต้าหู้ ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็ควรเลือกชนิดที่มีกากมีใยอาหารอยู่ เช่นข้าวกล้อง ข้าวโพด ถั่วลันเตา รวมทั้งธัญพืชที่ขัดสีน้อย แร่ธาตุก็ได้จากพืชผักทั้งผักใบเขียวและก็ผักสีสันต่างๆ ส่วนวิตามินก็จากผลไม้ชนิดต่างๆ ส่วนไขมันนั้นมันมีทั้งไขมันจากพืชและสัตว์ ไขมันสัตว์มีกรดไขมันอิ่มตัวเยอะ บริโภคมากก็จะเสี่ยงต่อคอเลสเตอรอลสูง ยกเว้นไขมันจากปลา เป็นไขมันดีต่อสุขภาพ รวมทั้งไขมันจากถั่วต่างๆ เช่นถั่วเหลืองอัลมอนด์เป็นต้น ตามหลักพระธรรมวินัยแล้ว พระสงฆ์ต้องพึ่งพาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ดังนั้นการจัดเตรียมอาหารใส่บาตรในแต่ละครั้งเนี่ยหากเราได้มีโอกาสพิจารณาเลือกสรรอาหาร โดยคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการและสัดส่วนของสารอาหาร ให้มีผัก มีโปรตีนเพียงพอ ให้สมดุลครบทั้ง 5 หมู่ด้วยแล้ว มันจะเป็นการช่วยส่งเสริมสุขภาพของพระสงฆ์และป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆได้ มาร่วมกันใส่ใจโภชนาการ และช่วยขับเคลื่อนให้สงฆ์ไทยไกลโรคด้วยกันนะคะ